สาวสังคมตัวท็อป พาเหรดสละโสด เริ่มที่พระเพื่อนชุติมณฑน์ สกุลไทย ลูกสาวสุดรักของคุณแม่อุมลชาสกุลไทย ที่เพิ่งเข้าพิธีวิวาห์กับแฟนหนุ่ม เต้ สุรัตน์ จรัสรุ่งโรจน์ ทายาทธุรกิจขายชิ้นส่วนและอุปกรณ์เสริมรถยนต์ แพร่ อลีนา เปี่ยมกุลวนิช สาวนักจิตวิทยาคนสวยที่พอสำเร็จการศึกษา จากสหรัฐอเมริกาก็ได้ฤกษ์ควงแฟนหนุ่ม ภูมิ สารสิน ลูกชายคนเล็กของพรวุฒิสารสิน เจ้าพ่อวงการน้ำดำ เข้าสู่ประตูวิวาห์ แป้ง พลอยวารินทร์ ทรงปกรณ์ สาวสังคมสุดฮอต หลานบ้านกระทิงแดง หลังซุ่มคบหากับแฟนหนุ่มนักธุรกิจมานาน สุดท้ายทั้งคู่ก็ขอขยับความสัมพันธ์มาเป็นคู่หมายกันเรียบร้อยแล้ว มิวกี้ จิราภา ลักษณวิศิษฏ์ หลานสาวของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ จุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ ก็ถูกแฟนหนุ่ม เคน ปวี สมประสงค์ รวบรวมความกล้า คุกเข่าขอแต่งงาน สร้างอนาคตร่วมกันเสียที ก้องกรุณ ซอโสตกุล ทำเซอร์ไพรส์ขอปราง อภินรา ศรีกาญจนา ทายาทนักธุรกิจเอเชียประกันภัยแต่งงาน ท่ามกลางบรรยากาศโรแมนติก หลังจากคุกเข่าขอแต่งงานที่ไร่องุ่นที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ล่าสุดก็ถึงเวลาฤกษ์งามยามดีของจัสติน เตชะไพบูลย์ และเอื้อย หม่อมหลวงจุไรมาศ ดิศกุล ได้เข้าพิธีแต่งงานแบบไทยๆ เปิดตัวอย่างเป็นทางการสำหรับคู่รักเซเลบ แพร่ พิมพิศา จิราธิวัฒน์ กับภู พรประภา ทายาทหมื่นล้านจากสองตระกูลใหญ่ของประเทศ ซึ่งคบหาดูใจกันมาสักพัก ก็พอเดาได้ว่าคู่นี้ก็หวานอยู่ไม่น้อย เซเลบริตี้สาวสวยสุดฮอต บูบี วารินิธิกันไพบูลย์ ตอนนี้เหมือนว่าหัวใจของสาวเจ้าจะกลับมาชุ่มชื่นอีกครั้ง เพราะหลังจากที่แย้มๆหนุ่มปริศนามาระยะหนึ่ง ตอนนี้เปิดหน้าเปิดตัวให้เห็นกันแล้ว ปิดท้ายกันที่ดีไซเนอร์สาวสุดปัง แพร วทานิกา ปัทมสิงห์ ณ อยุธยา ที่พอเปิดตัวว่าคบหาดูใจกับนายแบบหนุ่มตาน้ำข้าวอย่างเดวิด นายแบบชื่อดัง เจ้าแม่แฟชั่นก็ขยันโพสต์ภาพคู่แบบรัวๆ จนมดต้องอิจฉาตาร้อน